สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
ค่ะมื้อนี้กะมาพบกับน้ำเชียกับเก่ามาเชียเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ มื้อนี้ น้ำเชียกะอัดคลิปพี่ใหญ่กทมวันที่ 11 สิงหาคม 66 เนาะ
ครับ
ค่ะจะไปออกอากาศวันที่ 12 สิงหาคมค่ะ แต่ว่าน้ำเชียคลิปนี้กะ สวัสดี วันแม่เนาะ
ครับผม
ค่ะ
สวัสดีแม่แม่ครับผม
ค่ะสวัสดีแม่ FC เด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะที่เพิ่นค่อยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้น้ำเชียกับเก่ามาเชียกับอูน้ำชัยทุกคลิปทุกงวดค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะขอให้ แม่ FC แฟนคลับของน้ำเชียทุกท่านอยู่ดีมีแห้งสุขุสุขคนเด้อค่ะถือเลข2ตัวตรง3ตัวตรงน้ำกับน้ำเชียกับเก่ามาเชียค่ะ
ครับผม
บ่ว่าสิเป็นแต่แม่เนาะเฒ่าพ่อนำ
แม่น ครับ
ค่ะสำคัญทุกท่านค่ะท่านผู้ชมนอกจากว่าโอ้ มื้อนี้มันเป็นวันแม่จังซี่เนาะ
ครับ
ค่ะ น้ำเชียก็เลย อวยพรพิเศษให้แม่
แม่น
ค่ะทุกท่านเด้อค่ะท่านผู้ชม
อยู่ดีมีแห้งครับผมครับโชคลาภไปนำกัน
ค่ะ ให้อยู่ดีมีแห้งเด้อแม่ค่ะเก็บปวดหมองใดก็ให้ช่วงให้เศร้าทุกคนทุกท่านเด้อค่ะ
ครับ
เอาไปรับชมรับฟังตัวเลข3ตัวตรง3ตัวโตดของพี่ใหญ่กทมกันเลยเนาะ
ครับผม
ค่ะ คลิปนี้ ออกอากาศเป็นครั้งแรกเด้อค่ะ3ตัวตรง3ตัวโตดค่ะปกติเพิ่นสิออกแต่2ตัวเนาะค่ะท่านผู้ชม พี่ใหญ่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้ำเชียร์
ค่ะอัดวันนี้น้ำเชียร์จะปล่อยพรุ่งนี้ค่ะ <laughs> ค่ะ
ได้ค่ะแล้วแต่น้ำเชียร์แล้วกันชอบไหม
ชอบค่ะแต่ว่า ใกล้ใกล้วัน แม่แล้วก็ ขอให้พี่ใหญ่สุขภาพแข็งแรงนะคะ
ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะร่ำรวยเงินทองค่ะทำสิ่งใดก็ขอให้พี่ใหญ่สมหวังเด้อค่ะ
ค่ะ งวดนี้แหละพี่อยากจะถูกรางวัลที่หนึ่ง
<laughs> น้ำเชียร์อัดแล้วค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ FC
ค่ะ
ของน้ำเชียร์ทุกคนนะคะขอให้โชคดีนะ
ค่ะ
ค่ะใครชอบก็ลงทุนหน่อยเนาะใครไม่ชอบก็ไม่เป็นไรผ่านไปก่อนดูไปก่อนก็ได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ3ตัวตรง3ตัวโต๊ดเด้อค่ะท่านผู้ชม
ค่ะโต๊ดเอาก็ได้นะคะถ้าไม่เล่นตรงก็มันหลายชุดอยู่เนาะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าหนึ่งมาไม่พลาดแน่นอนค่ะ
ค่ะ ถ้าหนึ่งมา
คัดให้แล้วค่ะ
ค่ะคัดให้แล้วค่ะท่านผู้ชม
คัดให้แล้ว
ทั้งหมดจะเป็น 14ชุดใช่ไหมคะพี่ใหญ่
ใช่ค่ะถ้าใครมีตัวตัดก็ตัดออกอีกก็ได้นะคะ
ค่ะ ถ้าพี่น้อง FC มีตัวตัดก็ตัดออกอีกก็ได้ค่ะท่านผู้ชม
ลองดู ค่ะ ใครไม่มีตัวตัด
ค่ะ
ก็จัดได้เลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ เป็นยังไงบ้างฝนตกไหม
ร้อน2 วันแล้วค่ะพี่ใหญ่ ค่ะ
ร้อน2 วันเนาะ
2 วันแล้ว ค่ะ
อ๋อ เมื่อวานที่นี่ก็ร้อนเหมือนกันนะที่บ้านพี่ใหญ่เนี่ย
ค่ะ
ค่ะ ก็ร้อนเหมือนกัน แต่เมื่อคืนรู้สึกฝนจะลงมาน้อยๆ
ค่ะ
ไม่เยอะค่ะ
<laughs> FC บอกว่า
ได้ยังไงก็ขอให้นำอะไรนะคะ
ค่ะ FC บอกว่า ขอฟังเสียงทุกคลิปได้ไหม <laughs> แล้วแต่บางโอกาสเด้อค่ะท่านผู้ชม
ก็จริงๆแล้วได้เข้าไปดูในคอมเมนต์เนาะของที่ผ่านมานะคะ
ค่ะ
ก็ FC ก็ไม่ได้สนใจตัวเลขเท่าไหร่เนาะ
ค่ะ
<laughs> ขอบคุณมากนะคะที่ชื่นชมกันขนาดนี้เนาะ
ค่ะ
ไม่ค่อยได้สนใจตัวเลขเลย สนใจแต่พี่ใหญ่เสียงเพราะมากอะไรแบบนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ได้เห็นเม้นต์หนึ่งบอกว่าไม่ถูกหวยก็ไม่เป็นไรนะ ขอฟังเสียง บ่อยๆอะไรประมาณ
ใช่ใช่ค่ะพี่ใหญ่ค่ะ
ก็ดีใจเนาะ
ดีใจค่ะ
ดีใจ
แต่
ยังไงแล้ว
ทุกค่ะ
เดี๋ยวพี่ใหญ่ถูกหวยรางวัลที่1อาจจะมีโอกาสขึ้นไปแวะหาหนุ่มเชียร์เนาะ
โอ้ยไปวัดเนาะค่ะพี่ใหญ่เนาะ วัดทางภาคอีสานค่ะ
ได้ค่ะได้ ค่ะ ก็มีหลายๆที่นะที่สวยๆอยู่เนาะ
ค่ะ
ค่ะ
หลายๆที่
เอาโอเคนะคะน้ำเชียร์
ค่ะ ตัวเลขนี้หนูจะไปอ่านเอานะคะพี่ใหญ่
น้ำเชียร์ไปอ่านเอาเลยค่ะ
ค่ะ เพราะว่าพี่ใหญ่บอกน้ำเชี่ยนะคะท่านผู้ชมพี่ไม่อ่านนะ <laughs> มันเยอะ
พี่ใหญ่ไม่อ่านให้นะคะ ให้น้ำเชียร์ไปอ่านเองนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ลงให้
ค่ะ
FC ดูหน่อยนึงค่ะ
ได้ค่ะพี่ใหญ่ เดี๋ยวน้ำเชียร์จัดการให้ค่ะ
ยังไงแล้วก็ขอให้
มา
FC โชคดีนะคะ
ค่ะ
เลขมีเข้ามีหลุด ถ้าจะหลุดบ้างก็อย่าด่ากันอย่าว่ากันเนาะยังไงเดี๋ยวก็มาหากันอยู่เรื่อยๆนั่นแหละ
ค่ะ ค่ะ
มันไม่กล้าหลุดเกิน2
ค่ะ
งวดหรอกนะ
ค่ะ <laughs> มันไม่กล้าไป2 งวด
โอเคค่ะ
ค่ะ
ใช่ ไม่กล้าหลุดหรอกค่ะสวัสดีนะคะน้ำเชียร์
ค่ะ ขอบคุณนะคะพี่ใหญ่
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชมมันเลขหลายชุดเพิ่นกะ แวะมาทักทายแฟนคลับเนาะค่ะ เพิ่นกะว่า เอาตัวเลขไป บอกพี่น้องเด้อน้ำเชียค่ะ อ่านให้พี่น้องฟังค่ะ แต่ว่าน้ำเชียก็สิลงให้พี่น้อง FC นำค่ะท่านผู้ชมค่ะ เพิ่นให้2 3ตัวตรง3ตัวโต๊ดเด้อค่ะท่านผู้ชม เพิ่นก็ถูกทุกงวด งวดนี้ น้ำเชี่ยขอเพิ่นเพิ่นก็เลยคัดมาให้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ พิจารณาซ่อมเบิ่งก่อนเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ มันมี 14 หางพุ่นค่ะ14 ชุดพุ่น1 2 3ค่ะท่านผู้ชม แล้วก็1 2 6 1 2 7 1 2 8 1 2 9 1 3 6 1 3 7ค่ะ138ค่ะท่านผู้ชม139 168 169 178 179 189ค่ะท่านผู้ชมทั้งหมดมี14ชุด14คู่ค่ะ3ตัวตรง3ตัวโต๊ดเด้อค่ะท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งก่อนค่ะงวดนี้เป็นงวดแรกที่เพิ่นนำมาเสนอให้พี่น้อง FC กับน้ำเชี่ยค่ะ ผิดถูกมากก็อย่าว่ากันเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ พี่น้องก็เอาตาม ที่มีทุนเด้อค่ะท่านผู้ชม ทุนค่ะ เสกเบิงทุนกำไรได้บ่ค่ะจังค่อยจัดเด้อค่ะท่านผู้ชม ค่ะ เอา3ตัวตรง3ตัวโต๊ดค่ะเลข2ตัวบนเพิ่นกะ ลงไปแต่ก่อนหน้านั้นแล้วค่ะท่านผู้ชมน้ำเชี่ยก็ลงไปให้แล้วแต่ว่า น้ำเชี่ยก็สิลงให้พี่น้องเบิ่งเที่ยเพิ่นตามบ่ทัน ค่ะแต่ว่าคลิปสรุปเลขพี่น้องเพิ่นก็ขอมาอีกเด้อค่ะ อยากให้ลงอีก เดี๋ยวน้ำเชี่ยสิสรุปให้สำนักใด ตามบ่ทัน บ่มีเวลาเบิ่ง อยากมาเบิ่งตอนสรุปเลขค่ะ เดี๋ยวน้ำเชี่ยลงให้เด้อค่ะท่านผู้ชมใกล้ๆมือจักหน่อยพุ่นล่ะค่ะประมาณวันที่ บ่13กับ14 15นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมสรุปเลขค่ะเดี๋ยวน้ำเชี่ยลงให้เด้อค่ะ นี่ก็เป็นคลิปของ3ตัวตรง3ตัวโต๊ดของพี่ใหญ่ คลิปนี้เป็นคลิปแรกงวดแรกพร้อมค่ะ เอาสำหรับคลิปนี้พ้อกันคลิปหน้าอยู่ดีมีแห้งสุขุสุขคนเด้อค่ะท่านผู้ชมสวัสดีค่ะ